มันมันยามมาครอบซะนี่
บ่
อีกอีกสองวันเด้อเพิ่นว่าอีกสองวันสิมาเฮ็ดนำเพิ่นว่า
ไป
พ่อพ่อน้องหมาย
คือว่าเมา มื้อนี้ก็คือว่าเมาแองแอนอยู่
แต่ว่า
เสี่ยวหากับมือจักเสี่ยวมาแต่บ้านใดจนว่าจะไปถ่ายคลิปจนบ่กล้าถ่าย เมาแฮงมา
เอาอีกสองวันเพิ่นว่า
โอ้ยเราเว้าเมาไปซื่อดอก
กินเหล้าอีกก่อน ว่ากินกินเหล้าอีกก็สองสองวันจะมาเฮ็ดงานเพิ่นว่า แล้วกินเหล้าบัดนี้ว่า
<laughs> คำเมามาน่ะมีแต่อยากให้ลูกเสียน้ำตัวนี้แหละ
อีกสองวันสิเลิกได้เพิ่นว่า
เพิ่นว่านะ ยันลายไปซื่อไปจัก <laughs> เราผู้ผู้อันซ้ำน้องจ้อยน่ะคือว่าไปเฮ็ดนาน้ำคน
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างคู่มื้อเลย
แม่น
ไปคู่มื้อ
เด้อเฮาว่าโอ้ผู้นี้ชงสีนั่นอยู่ว่ะ เห็นนั่นนั่นเรานั่น คำเราจักเฮ็ดเวียกแบบเฮาเอามาช่วยเวียกช่วยหยังประชมปูนชมหยังจะว่าไรอยู่ปะจักสิใครก็พออยู่ปะจัก
ยังว่า
<laughs> เอ้าเบิ่งได้เฮาเบิ่งเด็กน้อยมันสิใครก็พอเฮาบอกเฮาหยังก็สิน้องๆก็สิกล้าสอน กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง มาพบมาพอกับช่อง YouTube ของว่าวิ่งชายใจกันดอยพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง พบพ่อยามแดงๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหลังจากที่ว่าเฮาเทคานเท เทเสาต่อเสาเฮือนน้องสลาเนาะแล้วก็ <laughs> มาล้างอุปกรณ์หรือว่าเก็บสิ่งของเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยพี่น้องเอ้ย ฝากนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนนี่แหละเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะเข้ามาติดตาม คอยกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เฮาไปเฮ็ดตัวนั้นแหละบ่ได้มาเฮ็ดตัวนี้เลย ก็เบิ่งเฮ็ดแต่ตัวเทคานนี่ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้อง สบายดีเด้อน้องดาเด้อ
โดยสบายดี
โดย สบายดีน้องจ้อย
โดย
ยังมื้อนี้ต่อเสาโดดบ่ได้มาต่อทางนี้เด้อเนาะ
โดยพอดีคัน เทคานกลาง
เทคานกลางเนาะ เทคานกลางเดี๋ยว
เดี๋ยวมันแห้งมื่นพู้นแหละแกะ
ปืนจังแก้มันฉีดน้ำใส่ไว้รถมัน บืนตอนเช้าเดี๋ยวมาเก็บก่อตัวนั้นขึ้นก่อนก่อนเขาจะไปต่อตัวนั้น เดี๋ยวสมมติเขาต่อตัวนั้นแล้วรอบเช้ารอบแรงเขามาเทตัวนี้
โดย
จังสีมันจังสีแห้งทันกัน เดี๋ยวมืออื่นคำว่านั่นก็ เจ้าก็น้องจ้อยเล่นเล่นลงไปเอาเด้อเด็กเด้อเอาแหละบอกว่า คอยสิไปจ่าย
โดย
อ่าลงไปเอาก่อนเพราะว่าสองคนมันจังนะ เขาสิถือขึ้นมาคำว่าเด็กมันบ่พอ ถามลุงแก้วว่าประมาณจักเส้น เด่นลงไปเอาว่าเส้นหนึ่งสองเส้นยังเพิ่นบ่มาส่ง
เพิ่นบ่มาส่งเนาะ
โดย เด่นลงไปเอารถสองคนเอาเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กใหญ่นะสิพออยู่ในยังสามเส้นเนาะ น้ำมันเส้นหนึ่งน้ำ ดึงมาไว้พี่ก็ได้น้องดะ ดึงไว้ทาง หนึ่งเดือนเส้นเดียว แมน ว่า อ่าเฮาสิมื่นเฮาสิเก็บตัวนี้ห่านขี้ปูนมันมื่นได้ขี้ปูนนานแห้งนะเฮาเบิ่งคือแห้งอะบ่แห้ง
คิดว่าแห้งเพราะว่าเราคาไก่
เออมันมื่น เออ
ที่เขาบอกเพิ่นไก่
ฮะ อันใด
เนี่ย <laughs> อย่างไม่
<laughs> สิไปตีเข่าอีกบ่ตอนแดง
โดย
เออตีกระปุกบ่
โดย
อืมหักเข่านั่นเอามาเบิดได้บ่
เดี๋ยวละ
มาเบิดแล้ว
ไปถึงคืนเลย
ตอนแดงตีกระปุกตีให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ตีเข่ากะ ถ่ายลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ย้อนยุค
ย้อนยุค
แม่น
โอ้ตะกี้น้องหล่าตีไปได้นางล่ะ
เอา ฮะ
เพื่อนปั้นตะกี้ตะกี้น้องหล่าตีไปได้
บ่
เป็นพันสองพันก็ขึ้นมาตีเบิด
เออ
หากระปั่นสองปีนี่
โดยโดย ตีเอาหั่นแหละมัน <coughs> เขาปลูกมันปนเนาะกำลังสิปั่นเนาะ
โดย
มันอยากปนได้กระปุก
ปนปน ปนบัดปนการไปขอเข้าหมู่มาว่า
ฮะ ปน เออ
เดี๋ยวเขานี่ไปเปลี่ยน
แม่น มันบ่งามเฮาคำเฮาใส่รถปั่นก็จะเข้าไปปั่นหน้าภายหน้ายาเนาะ
มันลายมันข้างอยู่หรืออยู่ไทย
หลายเจ้า
เราข้างกับข้าง
เอามาล้างพี่ก่อนน้องจ้อย ล้างกันน้ำมันก่อน จักหน่อยน้ำมันเบาลงเบาลงมันสีนะ
พอแล้วกด
เดี๋ยวมื่นจะโคตรอีก ญาติมันบอกแข็งแดงบ่
โดยเพราะยามันแตกคือของน้องหล่าเด้
<laughs> เออ
รถขึ้นแล้วมันแตก
มันเฮิงอยู่หรอของเจ้ามันหลายมือเลยตัวน่ะ เออ
ของน้องหล่าเราแก้พอได้แก้แป๊บเดียว
แม่น ครับคานของเจ้ามันก็ต่ำนี่มันเลยของจอยในคานมันต่ำ มือมืออื่นเขาเก็บเก็บงานแล้ว เก็บงานแล้วสิพาลงไปเที่ยวสวรรค์
โดย
<laughs> น้องจ้อยเคยลงไปแล้วบ่สวรรค์นี่ ยังบ่
ยังไม่เคยไป
เออ ยังทันได้เคยไป เก็บงานเนี่ยลงจิพาลงไปเที่ยวสวรรค์นะเคยไปไหวแต่บ่พระธาตุนี่ฮัง
ยัง
ยังอยู่
เคยเห็น
เออพอดีแล้วสะลงไปหาสูตรน้ำมนต์
มาเบิ่งเลย
แม่น ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อได้น้องจ้อยนี่
ไม่กรอบ
เรียกเด้อมื่นคำนั่นก็เฮาให้น้องจ้อยกับน้องหล่าเล่นน้องไปเอา เนี่ยเงินเฮาสิอัน จ่ายเราบัตรนั้นเฮาซื้อ
บ่พอลูกปอกว่าเราบ่พอได้เก็บ
ในเขียนลุงลายเบิ่งรถฮะเฮาว่ายังอยู่ในยังสามเส้นอยู่นอกเส้นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง หนึ่ง
อ่า
บ่บ่พอเนาะ
อืม
บ่พอเนาะ พอได้ไปพันเลย พันละสี่พันละสี่แปดพอตัดไป พอได้พัน
เอาสองสองเส้นต่อต่ออัน สองเส้นฮอดพอบ่ถึงบ่ ฮะ
สอง
มันบ่ถึงติ
มันมีสี่เส้นได้ใส่ พออยู่
เห็นว่ามันยาว ซื้อชื่อมาแล้วแหละชื่อมาเพื่อรถคำนั่นกะไว้เพื่อไว้มันนั่นกะเฮาไว้ใส่คานมงกบมงหยังไป เขาเฮาสิซื้อคำเฮาสินั่นบัดเฮาถือขึ้นมาผู้เดียวมันนั่น น้องจ้อยกับน้องด่าลงไปเอา
ได้อยู่
อืมให้เพิ่น นั่นนะให้เพิ่นไม่ได้อาสิเอาเงินให้เพิ่นเนาะ เพราะว่าเฮาสิมุงตัวนั้นแล้วเฮาจังสิได้สิได้ชื่อสังกะสีตัวนี้มา อ่ามุงตัวนั้นขึ้นก่อนเพราะว่า อ่านั่น สังกะสีตัวนั้นเฮาก็ทันในมุงเลยเฮายังบ่ซื้อเข้ามา
เลย
เฮาต้องมุงตัวนั้นขึ้นแล้วเฮาจังซื้อตัวนี้เข้ามา
นี่แหละ
อ่ะ
เสาตัวเสานั่นน่ะแล้วมื้อ
แม่
กินตัวเสาแล้วแล้วแล้วก็
โดย
จัดการที่คานตัวนี้
โดย
ตัวนี้
เดี๋ยวตอนเช้ามาในก่อตัวนั้นก่อนให้ตัวนั้นแข็งมันจังเฮาจังจะได้เทคานพร้อมกัน
โดย
เพราะว่ามือมันคานนะจะได้ลงไปสวรรค์เด้
โดยโดย
อ่ามือมันคานจะลงไปสวรรค์
เจ้าว่าคือก็คือ
เฮียงมาจ้อย คือคำแท้คือมาคำแท้
มาทำมาแต่หาท่านหมอ
ปอไปหาท่านหมอบ่
ก็
ซักยา
ไปฉีดยาบ่
ไปฉีดยา
โอ้ยตาย อ่า หมอจ้อยเป็นหยังเจ้าจังไปฉีดยาน่ะ ฮะ
บ่ได้เป็น
<laughs>
แล้ว
โอ้ยไปให้แต่ท่านหมอฉีดยาตลอดเจ้านี่เนาะ
แมน
เบาดีเมื่อแล้ว
จักบ่เห็นเขาเฮือนสาวแตงอ่อนบ่
ฮะ บ่
บ่จักคือกัน
โอ้โดยโดย
เออ ไปหยอกสาวสาวแตงอ่อนบ่
<laughs> เออ
เห็นเห็นมันหยอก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 ใส่ตะหมอเนาะ เออโอ้ยบ่ได้แล้วเอา
<laughs> เออ คำ
พอดี
คำเอาแต่หมอข่อยว่าเบิดเฮงเต็กกว่าประตูชุนทรอีก
แหง ไปกันใหญ่เลย
แม่น
แหงแหงบ่บ่มีกินเลย
แม่น
ท่านหมอก็
ขันลงไปขอข้าววัดกินเนี่ยเนาะ
บ่อยากไปได้ เหนื่อย
ลงไปขอข้าววัดกินเนี่ยจากนั้นไร ท่านหมอกะ เบิ่งอันเราว่าเราไม่ได้กินเหล้าเลยลุง
เอาไว้
ฮะ
บ่กินดอกเลย แต่บ่บ่ได้กินเหล้า
แต่เราเป็นอะไรจะคือเป็นแบบงงงัก
ภาษาภาษา
<laughs> แบบนั้นบ่
เออ เลย
โอ
ว่าตอน้นี้เอาเมียก็มีมีแต่ว่าเมียมีเมียบ่ดี
โอ้
อยู่นำลูกนำเมียก็บ่ได้ก็ว่าเมียเมียบ่ดี
เออแต่กี้เขาคิดว่าเราเมาเหล้าถามไปว่าข่อยบ่เคยกินเหล้าเรากาแฟข่อยก็บ่กินแล้ว
แม่น
เอ
กินกินน้อยยังซื่อ
อ กินแต่อันโออิชิเราอะ ไอโออิชิเป๊ปจอกเป๊ปซี่นี่กินอยู่เราอะ เราบ่ได้กินยาบ่ได้สูบฮักเขาเบิ่งคือชงคนเมาตลอดนะนะ
คือคนเมาเนาะ
แม่น <laughs> เบิ่งหนูคือคนเมาตลอด
เอาพอ พอพอพอไม้มันมันยามมาครอบซะนี่
บ่
อีกอีกสองวันเด้อพุ่นว่าอีกสองวันสิมาเฮ็ดนำพุ่นว่า
ไป
พอพอน้องไม้
คือว่าเมา มื้อนี้ก็คือว่าเมาแองแอนอยู่
เดี๋ยวว่า
เสี่ยวหากับมือจักเสี่ยวมาแต่บ้านใดจนว่าจะไปถ่ายคลิปจนบ่กล้าถ่าย เมาแฮงมา
ว่าอีกสองวันพุ่นว่า
โอ้ยเราเว้าเมาไปซื่อหรอก
กินเหล้าอีกก่อน ว่ากินกินเหล้าอีกก็สองสองวันจะมาเฮ็ดงานพุ่นว่า บ่ได้กินเหล้าบัดนี้ว่า
<laughs> คำเมามาน่ะมีแต่อยากให้ลูกเสียน้ำตัวนี้แหละ
อีกสองวันสิเลิกได้แม่นบ่
เพิ่นว่านะ
เหนื่อย
ยันลายไปซื่อไปจัก
เออ
เจ้าว่าเจ้าบ่เว้าหยอกเพิ่นว่าคำว่าบ่เลิกนี้ ข่อยบ่ฮับเลยได้บัดนี้สิดอก
เว้าเว้าเว้าอยู่เว้าว่า
เว้าอยู่บ่
เห็นเห็นกินเหล้าเมาเหล้าแล้วไปงานงานเฮาบ่ได้ว่ะ
แม่น
มันจักแบบใดเฮ็ดให้ น้องๆเบิ่งยากว่ะ
แม่นแม่น
มีคนเมาอย่างจะเตะเล็กเตะลาเติมอีก
หนึ่งมากะอ่า เจ้านั่นกะ จักหน่อยเฮาก็สิบ่กล้าใช้อีกเนาะ
หน่อย
คนเมาเนาะเว้าอย่างน้อยนึงก็ผิดใจหมู่
เออผิดผิดแล้ว
อ่ามันก็ อ่ามันเป็นอันบ่คักโดนนะเว้าง่ายๆซะ
มีเทสะแล้ว
ย่างมาเพิ่นมากับไผมาลูกบ่
มากับลูกชาย
ผู้น้อยเห็นบ่
โดย
อืม เลยเลย
ขอบว่าครอบครอบยังครอบค่ากินเหล้าอีกสองวัน
เลย
ก็เดี๋ยวไปหาดำนาลงจอกรับจ้างบ่แม่น
อืม เนาะ
อ๋อครอบ
นี่ว่านะ
ครอบกินเหล้า
ทางลูกเราผู้ผู้อันซ้ำน้องจ้อยน่ะคือว่าไปเฮ็ดนานํคน
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างคู่มื้อเลย
แม่น
ไปคู่มื้อ
เลยเฮาว่าโอ้ผู้นี้ชงสีนั่นอยู่ว่ะ
อืม
เห็นนั่นนั่นเรานั่น กำเราจักเฮ็ดเวียกแบบเฮาเอามาช่วยเวียกช่วยหยังประชมปูนชมหยังจะว่าไรอยู่ปะจ๊ะสิใครก็พออยู่ปะจ๊ะ
ยังว่า
<laughs> เอาเบิ่งได้เฮาเบิ่งเด็กน้อยมันสิใครก็พอเฮาบอกเฮาหยังก็สิน้องๆก็สิกล้าช้อนคือเขาน้องจ้อยน้องหยังนี่ก็สิกล้าช้อน
แม่นบ่ได้ให้น้องๆเพิ่นไปชวนเนาะ
แม่น คำว่าอัน คือพ่อนี่บัดเด็กน้อยซำนี้เขาสิบ่กล้าใช้ได้ซำน้องจ้อยบ่กล้าได้น้องจ้อยเนาะ
โอ้ บ่กล้าใช้แล้ว บ่กล้าแล้วผู้ใหญ่
<laughs> อ่าผู้ใหญ่บ่ บ่ว่าบ่ตีไผได้ตัวนี้ คำว่าเด็กน้อยอ่าคือกันน่ะเฮายังว่า เฮาบอกเขาก็สิเฮ็ดเขาบ่เคยเฮ็ดเด้
โดย
หนึ่งมาก็สิเข้าใจกว่าเฮาเบิ่ง แต่ว่าบ่ค่อยดึงกันมันอยู่คนละโซนเนาะ
โดย
อ่ามันอยู่คนละโซนมันบ่แม่นโซนเดียวกัน มื้อนี้มื้ออื่นน่ะมีแต่ว่าสิโตไปอีกหกต้นเนาะ
โดย
ยังหกต้น แต่เช้าเช้าโตโตแล้วหาก็ ยังยังเหลือห้าต้นเนาะทางนั้นเนาะ
โดย
ทันในโต ยังเหลือห้าต้น
มัดน้ำต่อน้ำเทน้ำเลยเลยก็ได้บ่มีปัญหาดอก
พอมื้อนี้น้องถ้วยสิมาบ่
โดย
โอ้มื้อน้องถ้วยมาเพิ่มอีก
มา
ผู้หนึง เอ้ามันข้าวปลูกได้ซะ
ปลูกซุปเปอร์เดซิตี้มื้อแลง
โอ้บ่เมื่อยบ่น้องจ้อยตีบะแดงฮะ
ยังว่า
อืม
ยังบ่ บ่แล้ว
บ่ไหวก็บ่เฮ็ดได้พักผ่อนไปนำได้
บ่ บ่แล้วบ่แล้วก็แรงๆใหม่จะไปตีเพิ่นว่า
โดยตีไปมือเด็กมือหน่อยได้จักชอบข้าวปลูกทางเบิด สามสี่บ่
มัน มันจงไว้
ย่างกันหน่อยบ่
จงไว้หลายโพด
จงจงไว้ลายลายอันบ่
ว่า ว้าแล้วมันจงเข้านะจงไว้หลายหลายโพดวันนี้เพิ่นบ่ได้ลงไปคนอยู่ไร่นาในวานน่ะ
อ๋อแบบกะเอาชื่อ
โดย
กะเอาว่าเข่าตัวนี้ตัวนี้ชื่อ
โดย สามสี่สี่ไร่นา
เออ สี่ให้นะ
โดย โอ้มันหลายร้อยเติบได้เป็นหลายร้อยมัดเติบ
เออ โอ
มีอยู่ระดับสี่ร้อย
้ โอ้สี่ร้อยต่อกะตีหันเด็กเติบแล้วเพื่อสิได้สมมุติว่าสามค้อนกะ
โดย โอ้หลาย โดย
สามค้อนขี้กะ
อย่าสมคืนนู่นละ
โดย
ไปคือตีสองคืน
ตีไปเธอเด็กเธอหน่อยนะ
โดย
ตีไปเธอเด็กเธอหน่อยแบบอ่า
สมมุติเขาเนาะน้องสิท้องมาก็มากันพากันเลิกตะเวนน่ะนะ
โดยโดย
เลิกตะเวนอาบน้ำมาในก็
แมนแมน
ขนาดสามนี้พากันเลิกเลยก็
โดย
พรพอเสมอก็ ค่ำกินข้าวแลงแล้วก็ตี
อืม อืมอืม เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เฮา <coughs> ช่วงเงิน เที่ยงๆนะเฮาบ่ได้เข้ามาไม่ว่าไปอัน ได้ยินเอื้อยน้องจ้อยกับแม่ว่าบ่มีเงินจ้างค่ารถเมื่อ ก็เลยออกไปเอาเงินให้เพิ่นฟังเบิ่งว่าเพิ่นสิเมื่อหรือบ่เมื่อ ว่าได้เงินน่ะสิอยู่ต่อบ่คือสิแนวใด <laughs> ว่าบ่มีเงินจ้างค่ารถเลยเอาเงินจ้างค่ารถให้อ่าสองแสนเพิ่นว่าเขาอยากไล่แกเขามือส่ง
โดย
เขาห้าศพ เขาเพิ่น กี่ว่าได้เจ็ดศพเอาไปสี่ศพอ่าสองศพ
โดย
เพิ่นเอาไปสี่ ก็เลยอันว่าจ้างเมื่อเช้าว่านั่นเนี่ยปะอยู่พี่บัด
อยู่บ่อยู่
อ่าบ่มีมันอยู่บนเช้าผ้าบัดกับเขาสิมาเอาไปปกเข้าเขาได้เพิ่นว่า
เออ
อันดมพัดดมหยังบัดหลานน้อยบ่สำบายบัดนี่ ว่านี่เขาเอาเงินไปให้ก็พาหลานไปห้องหมอคนหนึ่งฮะ
โดย
ผู้น้อยนะ แล้วก็เลยว่าให้เมื่ออยู่อัน บ้านเพิ่นแหน่อยู่พุ่นยังว่ามีไผพื้นไผผ้าเนาะ
โดย
แต่กี้เฮาคิดว่าอัน อ่า ไผผ้าอันไผโซลาร์เซลล์อันที่เพิ่นใช้เดี๋ยวนี้เฮาคิดว่าเพิ่นนั่นได้ เฮาคิดว่าเพิ่นเอาตัวของน้องจ้อยแล้วนี่เพิ่นไปยืมของเขามาคือกันนะตัวอันของพ่อน้องจ้อยตะกี้ไผเอา
บ่รู้
บ่ฮู้เลยบ่
โดย
เออ ตะกี้เฮาคิดว่าแม่น้องจ้อยเมื่อถามมาบ่แม่นตัวนี้ก็ยืมของเขามาอีก
บ่จักเลยจักจะไปเอา
บ่รู้
อืม
เออปะปะไว้ในเถียงเนาะ
ครับ ป้าไว้ในเที่ยงตอนน่ะเนาะ
โดย
แต่ก็บ่ฮู้เลยว่าไผเอามือ ก็นั่นเลย นะพังเบิ่งคำว่านั่นน่ะสิเป็นมื้ออื่นพุ่นแหละคำจุเพิ่นสิเมื่อกะ
โดย
มันก็ไกลเติบเด้เขาไปค่ะไปส่งแล้วเขากลับมาอีกเนาะ
แม่น
ก็พอจ้างอยู่สองแสนกะ
แม่น
อ่าเขาไปเขากลับมาอีกรถไถเขามือส่ง
กลับเนาะ
แม่น เพราะว่าเจ้าสิไปหานั่นสมมุติว่าเฮาสิเอาเมื่อกับมันเอาเมื่อบ่เบิดเขาหาชอบรถจักร มันบ่คือรถนั่นได้
เออเป็นสะเล้งยังใครแน่ใส่ใส่ตัวสองเนาะ
แม่น คำชาเร่งก็ยังใส่เสื้อ อ่าทางดีทางลำนี่ได้อยู่หาชอบนะ อ่า
ทางทางเข้าบ้านเราก็ยากเลยทางเข้าเรือนเรา
ทางพุ่นบ่
โดยเป็นคุ้มกุลุกกุกกิก
บ่ เอาเฮาเมื่อบ้านนั้นเมื่อเมื่อหาลุงนั่นนั่นคือคักอยู่
ถ้าทางเขาเฮือนมันมันมันยากกว่านี้
บ่
เนาะ
ทางได้โซนเฮือนเพิ่น
เข้าไปตรงเลย
บ่ได้เกี่ยวมาพี่บ่
บ่
โอ
เขาลง้สัตว์ออก เข้าไปทางป่า
อืม อืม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 
ทางทางแหวเฮือนแหละมันคุมหลาย
โอ้
กิ๊กกุกกิ๊กไป
อยู่หิมทงหน้าบ่เฮือนเพิ่น
โดย
อืม อืมเนาะพี่น้องเนาะอาสิประมาณนี้แหละพี่น้องมีแต่ว่าให้น้องจ้อยหาเก็บเครื่องเก็บของไปเมียนคำเลย หาเมื่อหามน้ำอาบใน พักผ่อนเก็บเข้าไว้เบิดเดิมอีหยังกะจักหน่อย นั่นเพื่อลุงสิมาก็กินข้าวกินน้ำแล้วพุ่นบ่
โดย
อ่าจังมานอนอยู่พี่เนาะ ข้าวกินน้ำแล้วพุ่นจังได้ก็อยู่ดีไม่แห้งอ่ะสบายดีเด้อ
เลยสบายดี
โดยอ่ะพี่น้องเอ้ย มาทางนี้ก่อนมานี่เนาะ มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหลังจากที่ว่าเราต่อเสาพี่น้อง ต่อเสาทางนั้น เพื่อนน้องสระพี่น้อง ว่าอ่า มุงตัวนี้แล้วแหละจังนั่น มัน อ๋อ <laughs> หุ่งว่าตั้งคืนนี่ดู เออ หลังจากที่ว่าเอาต่อมื้อนี้หกต้นพี่น้องเอ้ย ผสมอ่าปูนหรือว่าท่านซอยเพิ่น หกต้นก็นะ อ่ามื้ออื่นน่าสิต่อ ต่อตัวนี้อีก ต่อตัวนี้อีกแล้วก็อ่าหลังจากนั้นเขาสิมุง มุงตัวนี้เนาะพี่น้อง อ่ามุงตัวนี้ขึ้น มุงตัวนี้ขึ้นแล้วจังสิอัน อ่า แล้ว จังสิซื้อของเพื่อนน้องจ้อยมาพี่น้องเพราะว่า เฮาสิซื้อมาหลายก็เฮาย่านมันเสียแน่หนึ่งมาก็ย่านมันเสียสองมาก็ย่านงัวควายเหยียบเพราะว่าหนึ่งมาก็แบ้หมูงัวควายก็หลายอยู่แถวนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ซื้อเข้ามาแล้วมื้ออื่นน่ะตอนเช้าแหละ อ่าผู้มัดเด็กก็มัดแต่ผู้โตก็โตแหละ สิไปเทคานเฮือนน้องจ้อยให้มันจบนะพี่น้อง เพราะว่าทางบ่าวอันปอยบ่จอยเพิ่นมา แล้วก็เลยอันนั้นพี่น้องเอ้ย ก็เลยอันบ่เวียงเองก็ได้ให้เพิ่นถ่าว่าซั่นๆเนาะ ให้เพิ่นถ่า เพิ่นถ่าแล้วก็เลยอันอันนั้นพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นถ่าแล้วก็จังสิได้ อ่าเดินทางกลับเพราะว่ามันค่ำในช่วงนี้มันค่ำไว ค่ำไวแล้วก็บ่กล้าแน่อ่าบ่กล้าเมื่อผู้เดียวแน่เลยเอาหมู่แน่พี่น้องเนาะให้หมู่อยู่ถ่าทีมงานเฮานี่แหละพี่น้อง เออ ทางน้ำนองเพิ่นเขียวพี่น้องไอ้ผู้ เนาะ พอใส่คักแท้น้ำนองนี่บ่ <coughs> อ่าเด้อยูบลงลายอะดิบัดนี้เนาะลุงเนาะ อ่าพี่น้อง บกลงลายอะดิ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขึ้นบอดนี่อ้าอ้าเฮ้ยฝา
บ่ มันเป็นโดดมันเดี๋ยวคือเงียบเนาะ ป่าน้ำเด็กมันแบบนี้แหละ <laughs> ฮะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆจะได้เดินทางกลับแล้วมันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย จังใดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเนาะนำ เอฟ ซี หักแพง อ่าฝากอ่านำผู้รักผู้ใหญ่เนาะหลายๆคนที่ว่า ถ้าผู้ใดเนาะสนใจอยากจะ ช่วยเหลือเพิ่มเติมหยังก็ติดต่อมาได้พี่น้องเฮาเองก็ อ่ายินดีต้อนรับเบิดทุกอย่างเป็นสะพานบุญให้เบิดสุขุทุกคนและพี่น้องเฮ็ดบุญร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นสะพานบุญให้ได้เบิดสุขุทุกคน ถ้าว่าผู้รักผู้ใหญ่ผู้ใดอยากจะ ช่วยนั่นช่วยนี่เนาะพี่น้องเนาะก็ถามก่อนพี่น้อง ถามเข้ามาได้ว่าขาดเรือยังบ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เพราะมันก็มีเป็นบางส่วนนะพี่น้อง คือทางเฮือนน้องฉลาดก็เห็นนั่นทางบ่จิตเพิ่นเข้ามา ประมาณวันที่อ่า สิบปลายเพิ่นมาเนาะ สิบเจ็ด สิบแปดเพิ่นบอกว่าเวียงไว้เพราะว่าย่านเพิ่นมาแจ้งไว้แล้ว ย่านเพิ่นบ่ฮู้นะพี่น้อง เดี๋ยวจังไดก็มาเบิ่งนำกันเบิดสุขุทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จังไดก็หักแพงคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิ ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยอะไรขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ